โอ้หล่อจริงๆมา หล่อจริงๆเลยสวยนะเป็นสาวสวยนะเนี่ยหนูเป็นเด็กหญิง รวยทรัพย์นะคะเด็กหญิงรวยทรัพย์นะคะ เนี่ยค่ะยายการ ไปหามาไปรับเลี้ยงมาเขาอยู่ข้างทางนะคะ โอ้โหเนี่ยผอมมีแต่ก้างเลยนะคะเนี่ยกำลังกินอาหารท้องป่องเลยค่ะเนี่ย นะคะ ดูที่เนี่ยผอมหมดเลย ยายการไปเก็บมาดูที่ผอมหมดเลยแล้วกำลังตื่นคนอยู่นะคะยังตื่นคนอยู่เดี๋ยววันนี้ ยายการจะเอามีคนมีบ้านแล้วค่ะมีบ้านแล้วนะคะ ยายการสงสารนะคะเนี่ย สงสารมากเลยยังตื่นคนนะคะปล่อยมือไม่ได้นะคะวิ่งปูดเร็วมากเลยนะคะ <laughs> นะเนี่ยเร็วมากเลยนะคะ นะคะโอ้โห หางยาวนะคะตัวยาวสวยนะคะ เอารวยทรัพย์ลูกรวยทรัพย์ลูกเอารวยทรัพย์ลูกเอารวยทรัพย์รวยทรัพย์ลูกเดี๋ยวดูดิดูดิรวยทรัพย์โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ดูสิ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  <laughs> เป็นไงบ้างลูก เอามาปล่อยปนๆกับ เพื่อนๆลองดูว่าเขาจะกัดน้องไหมไม่กัดนะคะ มันเก็บมาแล้วก็เอามาที่ทำงานก่อน นะ พอดีเจ้าของบอกว่าเจ้าของบ้านบอกว่าลองเอาน้องมาให้พี่ๆดูสิ ในการเอาลงมานะคะ จะลองดูว่าเขาจะกัดกับน้องไหมไม่กัดนะคะหนีหมดเลยกลัว เป็นพี่ๆที่กลัวน้องนะคะ วิ่งหนีหมดเลย น้องก็ยังตื่นคนนะคะ ก็เป็นแมวบุคลิกลักษณะดีนะคะ บอดี้กาย สวยนะคะ ก็ ยายการก็หาบ้านให้แล้วค่ะพอดีมี เพื่อนที่รู้จักกันเขา ถามหาลูกแมวก็เลยรับปากเขาว่าจะหาให้ก็จะหาที่สวยๆแล้วก็มีโง่เฮงอะนะคะไปให้นะคะเพราะว่าลูกแมวคนอะบางทีใหม่ๆก็รักนะแต่พอเลี้ยงเข้าไปแล้วก็เบื่อ รำคาญก็ทิ้งเขา คนเราต้องมีจิตใจเมตตานะคะไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์ เราต้องอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ เพราะฉะนั้น ความเมตตาของคนเราเนี่ยแหละ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ตกทุกข์ตกยาก บางทีเรากำลังจะตกทุกข์ได้ยากก็ยังมี มีคนมาอุ้มชูดูแลเราได้นะคะแต่ไม่ใช่เสมอไปแต่ว่ามันอยู่ที่การทำดีและปฏิบัติดีของเราด้วย ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เอาลูกแมวไปทิ้งเนี่ย ไม่สงสารเขาเหรอคะ